วัดวัดเล่งเน่ยี่นะครับผมข้างในเขาห้ามถ่ายวิดีโอนะครับผมใช่ป่ะ อ๋อไม่ใช่เตี๋ยวเกี๊ยวยักษ์ นี่ครับเมนูบัวลอยน้ำขิงมาแล้วอันนี้อะไรอ่ะ แคนตาลูปนี่ก็อย่างที่สองนะครับผมเป็นโกยซีหมี่ของภัตตาคารฮั่วเซ่งฮงแล้วส่วนนู้นขนมปังเปรี้ยวหวาน นะฮะแล้วอร่อยไหม อ่าให้แม่แมวชิมก่อน เป็นไงบ้างครับ นี่นะครับผมมาแล้วครับหูฉลามเยาวราชนะฮะหูฉลามเยาวราช ชุดนี้ห้าร้อยบาทมีสามร้อยห้าสิบสิบเอ็ดชีวิตนะฮะกับหูฉลามสองหม้อเรียบร้อยแล้วร้านนี้โอเคเลยฮะใช้ได้เลยอร่อยมากๆก็นี้นะครับผมอยู่ตรงสี่แยกของ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gustgargoodchannel นะครับผม โอเคครับวันนี้เรามาเดินเที่ยวหาอะไรกินที่ถนนเยาวราชกัน ก็ วนมาสักพักหนึ่งแล้วนะเพิ่งได้ที่จอดรถเราจอดรถกันที่ นี่แหละครับ เท็กซัสซุกี้ เขาจะมีที่จอดรถให้ แบบเสียตังค์คิดตังค์นะชั่วโมงแรกก็สี่สิบบาทพอครึ่งชั่วโมงถัดไปก็ครึ่งชั่วโมงละยี่สิบบาท นะฮะก็ ระวังระวัง ที่จอดรถก็มีหลายที่นะฮะก็ลอง search ดูแล้วว่าที่ไหนแต่วันนี้เรามาที่เท็กซัสซุกี้สถานที่จอดรถก็ใหญ่โตโอโถงดีตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามโมงแล้ว คนเริ่ม มาเดินซื้อของกินกันแล้วแต่เรายังไม่หิว ข้ามถนน อะไรอะแปลงนามตอนนี้คือถนนแปลงนาม รอแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเค ไปข้าม ช่วงนี้ก็จะ คนเริ่มมากันแล้วนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็เพิ่มเริ่มจะตั้งร้านกันแล้ว เดี๋ยวใครแมทอยู่ที่คืนนี้ นี่ หูฉลามเต็มเลย หูฉลาม สองข้างทางก็จะประมาณนี้ครับอันนี้แต่อันนี้อันนี้จะเป็นถนนสายสายหลัง แล้วเราจริงๆเราจะไปเดินถนนสายข้างหน้า รูปหล่อเชือกรองเท้าหลุดซะแล้วรูปหล่อ เรียบร้อย อ่านี่คือสถานีมังกรนะฮะสถานีรถไฟฟ้า ข้างในสวยมากแต่ยังไม่ได้ไปถ่ายรูป โอเคอันนี้เราแวะวัดเล่งเน่ยยี่กันก่อนนะฮะวัดมังกรครับ
วัดอะไรนะ
วัดมังกร
วัดอะไรนะ
วัดมังกร
หมายถึงวัดอะไรเยื่องยายเยื่อง
วัดเล่ง เล่งเน่ยยี่ จริงๆแล้วสาขาจริงจะอยู่ที่เมืองจีน วัดอุณหภูมิ วัดถ่ายวีดีโอใช่ไหมครับ อ่าเมื่อกี้นี้แวะเข้าไปที่วัดมังกรนะฮะหรือวัดวัดเล่งเน่ยยี่นะครับผมข้างในเขาห้ามถ่ายวิดีโอนะครับผมก็ได้แต่ภาพนิ่ง เดี๋ยวขอข้ามถนนไปฝั่ง ถนนเยาวราช ฝั่งนู้นก่อนถนนเส้นใหญ่ โอเคข้ามถนนดีนะครับผมรถเยอะมาก เตี๋ยวเจียวยักษ์ ใช่ป่ะ อ๋อไม่ใช่เตี๋ยวเกี๊ยวยักษ์
Okay.
<laughs> หรือว่าเตี๋ยวเจียวยักษ์ อันนี้คือร้านค้า ระหว่างทาง เดินที่จะเดินไป ถนนเยาวราชเส้นใหญ่นะครับ วันนี้ก็จอดรถได้แต่รู้สึกจะเต็มแล้วมั้งเนี่ย ยังได้อีกที่หนึ่ง นี่ก็ชั่วโมงละสี่สิบบาทเหมือนกัน ก็คือมาแล้วถ้าไม่มีที่จอดก็ต้องวนวนลองหาดูหน่อย ตามแถวโรงแรมตามแถว เอ่อวัดเนี่ยจะจอดได้ อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยที่จอดรถบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกันโลตัส นี่เราก็เดินลัดมา จนโผล่อันนี้แล้วนะครับถนนเส้นเขาเรียกว่าอะไรถนนเยาวราชของจริงเดี๋ยวเราลองดูร้านค้าข้างทางกันนะมีอะไรกินกันบ้างอันนี้ห้างทองหัวเส้งของวันนี้ปิดนะ ตอนนี้ถนนยังมีรถวิ่งอยู่นะครับเรายังไม่เดินกันดีกว่าแล้วเราจะเดินเดินกันตอนเย็นๆหน่อยส่วนตอนนี้เราก็จะไปเดินเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคลองถมใช่ไหม อ่าเราก็ไปเดินคลองถมกันก่อน เดี๋ยวเราต้องข้ามถนนไปฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวอุดหนุนน้ำส้มลุงเขาหน่อยดีกว่า ขวดเท่าไหร่อะครับ
อย่างนี้ยี่ห้าอย่างนี้ห้าสิบ
ครับเอาห้าสิบสองขวด
ครับไม่ต้องเปิด
ไม่ต้องเปิดครับ นี่นะครับ ได้แล้วครับน้ำส้มขวดแรก
แล้วเจ๊ปิดร้านกี่โมงเนี่ย อ่ะเจ๊ดูสวยๆหนูอยากละทาน
อืมของเล่นเต็มเลย ปองไปไหนอ่ะ ไปไหน
ข้ามไปเสือป่าคลองถม
อ่าโอเคเดี๋ยวเราข้ามถนนไปตลาดเสือป่ากันก่อน ต้องระวังนะช่วงนี้รถเยอะมาก เราเดินลัดเลาะกันไปเรื่อยๆตามซอยนะครับ โทษนะครับ ฝั่งนี้เขาเรียกว่าตลาดอะไรอะครับ
คลองถมจ้ะ
คลองถมแต่ไอเสือป่านี่คือ
เสือป่าก็ฝั่งโน้นเซ็นเตอร์ แล้วก็เดินไปทางนี้ก็เป็นเสือป่า
อ๋อต่อต่อเนื่องกันไปตลอดเลยใช่ไหมครับขอบขอบคุณครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ยโอเคครับพูดใหม่ครับฝั่งนี้ยังเป็น เอ่อคลองถมอยู่ เสือป่าต้องเลี้ยวขวาเข้าไปอีกนิดนึง แต่ด้านหน้าเรานี่เขาบอกตลาดเซ็นเตอร์คือตามแต่นี้ก็เป็นตลาดลักษณะคล้ายๆกันหมดเลย
มีสายแล้วไม่ใส่
อ่ะ ตอนนี้เราเป็นแยกแคปิตอลพลาซ่านะฝั่งตรงนู้นเขาจะเรียกว่าตลาดเซ็นเตอร์จากคำที่แม่ค้าเขาบอกมานะครับเซ็นเตอร์ถ้าถ้าเราเลี้ยวขวาไปอีกก็จะเป็นตลาดเสือป่าแล้ว แต่นี่รอข้ามถนนก่อน ไปไป โอเคครับตอนนี้เราผ่านคลองถมเข้ามาแล้วตอนนี้เรา เดินกันมาจนทะลุจนถึงเซ็นเตอร์แล้วครับผมคลองถมเซ็นเตอร์ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนแบบเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ คนเยอะมากเลย เดี๋ยวเราทะลุไปก่อนนะ อันนี้มาเดินเล่นกันก่อนเยาวราชเปิดนะครับตอนนี้ตลาดเยาวราชก็ยังไม่ได้ปิดถนนให้เราเดินกัน เราก็พามาเดินคลองถมเลาะมาเรื่อยๆจนถึงตลาดคลองถมเซ็นเตอร์นะ โซนนี้จะเป็นโซนเครื่องใช้ไฟฟ้าของคลองถมใครสนใจมาเดินก็มากันได้ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะแยะไปหมด ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟอันนี้ก็มีพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดรถด้วย เครื่องใช้ไฟฟ้าอันนี้ร้านนี้จะเป็นโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะผลิตโดยคนไทย อมตะโซล่า อันนี้เดินเข้ามาจนถึงเซ็นเตอร์แล้วนะครับตอนนี้
ลำโพงอ่ะตัวตัวใหญ่ๆเจ็ดแปดร้อยห้าหกร้อยเจ็ดแปดร้อย
มีเคอรี่ด้วยนะในนี้มีเคอรี่ด้วย
ห้าบาท ได้เนี่ยร้อยเก้าเก้า
ขายกันเยอะมากเลยนะครับอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าเพียบเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์วิทยุลำโพง รวมไปถึงนู่นเลยครับโทรศัพท์มือถือเคสโทรศัพท์มือถือก็มีกันเพียบและตอนนี้ก็ยังมีเนี่ยร้านขาย อุปกรณ์ทำความสะอาดรถยนต์ก็มีร้านของเล่นด้วย ของเล่นเต็มไปหมดเลย เขาก็กำลังจะเลิกกันแล้วนะครับ รู้สึกบางร้านเขาก็ปิดกันไปแล้ว นี่ก็เดินทะลุมาจนถึงร้านคาเฟ่อเมซอนแล้วครับ ก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเขาก็กำลังจะปิดร้านกันบ้างแล้วแต่เขาคงจะเปิดอีกหลายร้าน ส่วนร้านที่ปิดน่าจะเป็นร้านที่ตั้งอยู่ตามแถวทางเดินนะ แต่ถ้าร้านที่มีเขามี ห้องเป็นของเขาเองก็ ยังเปิดอยู่ ก็เดินกลับมาจากคลองถมเซ็นเตอร์นะฮะตอนนี้ก็เดินกลับมาฝั่งฝั่งที่เป็นถนนเยาวราชเส้นใหญ่แล้ว เดี๋ยวตลาดก็ใกล้จะปิดแล้วแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเดินหาอะไรกินที่เยาวราชกันดีกว่า โอเคครับตอนนี้เราเดินสำเพ็งกันเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นสำเพ็งคลองถมหรือว่าคลองถมเซ็นเตอร์นะตอนนี้เรากลับเข้ามาในถนนเยาวราชแล้วครับผมตอนนี้ก็ร้านค้าก็กำลังจะ ตั้งร้านกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเราดูกันว่าเรา เอ่อ หาอะไรกินกันก่อนดีกว่า กะว่าจะไปกินนี่ฮั่วเซ่งฮงนะข้างหน้าเรานี้เอง กินร้านฮั่วเซ่งฮงแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็จะหาเดินกินอะไรตามข้างทางกันอีกนิดนิดหน่อยหน่อย ไม่รู้ว่ากระเพาะเราจะเก็บได้ขนาดไหน เนี่ยร้านฮั่วเซ่งฮงป้ายใหญ่ๆนี่ครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มากินอาหารที่ร้านฮั่วเซ่งฮงกันนะฮะ ดูนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันว่าสั่งอะไรกินกันบ้าง เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราก็จะไปเดินเล่น ตามในถนนเยาวราช อีกทีหนึ่ง ยังไงเดี๋ยวลองดูกันนะว่าเราจะกินอะไรกันตอนนี้กินแกะเบาๆให้ท้องหิวให้มีแรงเดินก่อนเดี๋ยวเราก็จะไปเดินหา อะไรกิน เรียกว่าอะไรอะตามข้างทางอีกทีหนึ่งโอเคนะครับ โอเคครับนี่ก็อาหารชิ้นชนิดแรกนะที่เราสั่ง
เป็ดจิ้มน่ะแล้วก็กินกับข้าวลูก
แล้วอร่อยไหม อ่าให้แม่แมวชิมก่อน เป็นไงบ้างครับ อร่อยไหม อร่อยเอาก้าล่ะอร่อยไหม โอ้โหอร่อยจนแบบเอารสชาติบาดคอเลยอะ <laughs> นี่ก็อย่างที่สองนะครับผมเป็นกวยซีหมี่ของภัตตาคารฮั่วเซ่งฮงแล้วส่วนนู้นคือผัดเปรี้ยวหวาน นะฮะ ให้แมวชิมไหม อร่อยไหม เป็นไง ต้องปรุงเครื่อง ราดหน้าใช่ไหม อืมราดหน้าไก่ ก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวขอกินก่อนแล้วไปสรุปข้างนอกร้าน โอเค เราก็กินข้าวที่ฮั่วเซ่งฮงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ รสชาติก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ รสชาติก็ จีนดั้งเดิมเลยครับผม มันจะออกแนวแบบ จืดๆนิดๆ แต่ถ้าใครชอบแบบอาหารจีนเนี่ยก็ แนะนำว่ามากินได้ เดี๋ยวเราจะข้ามไปเดินฝั่งนู้นกัน กินมาได้นิดหน่อยแล้ว เดี๋ยวจะข้ามไปหาอะไรกินฝั่งนู้นอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวลองดูฝั่งนู้นมีอะไรบ้าง ข้ามถนนต้องระวังนะครับผม รถเยอะ เดี๋ยวเราหาดูอะไร นี่แหละครับ เมนูถัดไปหลังจากที่เราไปกินฮั่วเซ่งเฮงนะฮะกะหลอจี ฮั่วเซ่งฮงใช่ไหม ฮั่วเซ่งเฮงมันห้างทองเหรอ ฮั่วเซ่งฮง
เรียกขนมโบราณ ภาษาภาษาตรงเนี้ยเขาแปลว่าอะไรรู้ไหมคนจีนเขาต้องกินแล้วทำไมรู้ไหมความหมายคืออะไรรู้ไหมกาลาจีกินแล้วมีเงิน กินแล้วอูจี
<laughs> รู้จักอูจีเปล่า
อูจีแปลว่ามีเงิน
มีเงิน เออ
จีนก็ถึงขายกาลาจีกันเยอะ
กิน นะฮะ เราต้องกินเยอะๆ ขอบคุณครับ <laughs> ไงบ้าง อร่อยไหมครับ ร้อนสิ <laughs> เป่าก่อนสิครับ เราจะไปดูบัวลอยน้ำขิงกันดีกว่า โอ้โห นั่งแล้ว ร้อนไหม เป่าเป่าหน่อย อันนี้อะไรบัวลอยน้ำขิง นะ
สาคูแคนตาลูปนมสด
บัวลอยน้ำขิง ร้านนี้ดารามากินเยอะนะครับ นี่ครับบัวลอยน้ำขิงรังนกแปะก๊วย เท่งถึงบัวลอยน้ำ สาคูแคนตาลูป นี่ ร้านเจ๊แอนขนมหวานนะครับ นี่ครับเมนูบัวลอยน้ำขิงมาแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ
แคนตาลูป
แคนตาลูป อันนี้อะไรอ่ะ
เรามาถามมัน
ทับทิมกรอบท่าทางก็จะ อร่อยนะ
นี่เราลืม
ถ้าถึงอร่อยไหมเดี๋ยวดูดิ
อร่อยไหม
เอาชิมสิ จะรู้เลย
มันไม่ค่อยหวานเออ
อ๋อ แสดงว่าเขาใส่น้ำแข็งเยอะ หรือว่าเขา
ไม่เอาหวานน้อย
อ๋อ
<laughs> เอา ไม่สั่งหวานน้อย นี่ของหวาน อืม ก็อร่อยนะ
อันนี้เขาใส่นมสดสองอย่างเนี้ยเขาใส่นมสดด้วย
อืม แนะนำครับ สั่งหวานน้อยก็กินได้ อร่อยดี เดี๋ยวไปว่ายน้ำก่อน เหมือนหมวกว่ายน้ำไหม
ถ้ามองข้างหน้าเหมือนแต่ถ้ามองข้างหลังไม่เหมือน
ได้ได้ครับ อร่อย หวานน้อยอร่อยดี โอเคครับ ของหวานเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปร้านต่อไป โอ้โหนี่ร้านปลาหมึก โอ้โห ดูปลาหมึกร้านนี้ครับ สุดยอดเลยฮะร้านนี้ โอ้ร้านนี้ก็ของหวานอีกแล้ว โอ้โหอันนี้อะไรอ่ะไชน่าทาวน์เอ็กเชน ร้านนี้คนก็กินเยอะนะครับ ร้านนี้คนกินเพียบเลย อืมอันนี้ก็ร้านขนมปังลูกละยี่สิบห้าบาท นี่ฮะต่อแถวกันเพียบเลยร้านนี้อร่อย ร้านดัง วันนี้ก็พามาเดินมาดูบรรยากาศในตลาดเยาวราชนะครับ ไม่เคยมาในครั้งนี้ครั้งแรกที่มา ก็ไม่ได้รีวิวร้านอะไรนะฮะก็ให้ดูบรรยากาศกันเฉยๆส่วนร้านไหนอร่อยไม่อร่อยมีคนรีวิวไว้เยอะมากก็ลองมาตามดูฮะตามดู หมดแล้ว หลบหลังหน่อย
เดี๋ยวไปยืนตรงแสงนะ ไปถ่ายรูปให้
รู้สึกมุมนี้จะเป็นมุมเขาเรียกว่ามุมไอ้นี่เลยนะเนี่ยมีแต่คนมาถ่ายรูปตรงนี้ทั้งนั้นเลยอ่ะ สงสัยแสงน่าจะเยอะ เราก็เดินมาจนสุดทางของเยาวราชแล้วนะครับ ถึงตรงนี้ นะฮะ รถก็ติดกันเยอะแยะไปหมด เราไปซื้อหูฉลามกินกันดีกว่าเมื่อกี้ผ่านมา พอดีแฟนอยากจะกินหูฉลาม เนี่ย ดีใจอยากกินหูฉลาม
ไม่เคยกิน
นี่ไงหูฉลาม น้ำแดงบลันดี
ซื้อกลับบ้าน
เอาหูฉลาม โอเค อันนี้ผัดก๋วยเตี๋ยวนะฮะร้านหูฉลามตอนนี้ร้านหูฉลามนี่
ว่างแล้วนี่ไงนั่งได้ไหม อันนี้นั่งได้ไหม
มี
สามคนพี่กี่คน อันนี้ห้าสี่โมง สี่คน
อ่ะโต๊ะนั่งกันนั่ง
เอาเก้าอี้มาให้พี่เขาพี่สามคนใช่ไหม
โอเคเราได้โต๊ะนั่งแล้วหูฉลามอากีจะซื้อกลับบ้านตอนนี้ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวกินที่นี่เลย
เหมือนไข้จะขึ้นอย่างเงี้ยปวดหลัง
ธรรมดาเดินเยอะๆก็อย่างนี้แหละ
ปวดคอ
ดูลาการโยนการโยนบะหมี่ ป๊บป๊บ ป๊บ ท่านแน่ นี่นะครับผมมาแล้วครับหูฉลามเยาวราชนะฮะหูฉลามเยาวราช ชุดนี้ห้าร้อยบาทมีสามร้อยห้าร้อยแล้วก็เท่าไหร่นะ
แปดร้อย
แปดร้อยอ่าชุดนี้ชุดห้าร้อย
อืมอร่อย
โอ้ก็กินได้หลายคนนะเนี่ย
ใส่ผักชี
ฮะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อากัสกัสอันนั้นรู้สึกจะเป็นปลูเอาไปเลยลูกลองชิมดิลองชิมดิอร่อยไหม
เนื้อปูเนื้อปู
อากัสลองชิมหน่อย
น้อยนะ
ไม่น้อยไม่น้อย อ่าน่ะให้แม่
อร่อยไหมครับ อร่อยกรึบกรึบเลยใช่ไหมอ่ะ
ใส่จิ๊กโฉหน่อยลูกอาต้น ขอถ้วย กินก้าใส่จิ๊กโฉในน้ำอ่ะลูก
อาก้าเป็นไงบ้างครับ
กัสตักใส่ชามแบ่งให้ป้ากินเลยลูก
ก้าเป็นไงบ้าง
บอกป้าสิอร่อยไหม
<laughs> อร่อย
มาชิ้นเดียวนะ
อย่าใส่เยอะนะ
อ่ะแม่จะใส่นี่นะแม่ใส่นะ ผัก
อ่ะอ่ะ
ไม่ต้องปรุงก็อร่อยเลยนะ
ใช่ไหมไม่ต้องปรุงก็อร่อยใช่ไหม
ไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้ว
อันนี้ปรุง
อันเองอ่ะ
กินเลยครับกินก่อนกินก่อนกิน
ร้อนนะ
อ่ะลองชิมก่อนอ่ะคนไทยลองชิมหน่อย
ก่อน
อ่ะ
อร่อยฮะ
โอ้โห
ร้อน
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 อืมอร่อย
ไหนชิ้นหนึ่งไหนใหญ่
อ่ะ
ของเลยไม่กินนะพี่นุ้ยพี่ติ๋มไม่กินเนาะ
เป็นไง อร่อยสมใจอยากยัง สมใจอยากเลยมากินถึงเยาวราช โอเคครับ ร้านนี้ก็จะอยู่ตรง
ทำไหมป้า
ห้างทอง โซเฮงโซเซ็งเฮงนะอยู่ตรงธนาคารกรุงไทยนี่เลยครับผม
แม่แม่เอาถั่วงอกใส่
ก็โอเคนะอร่อยดีชุดนี้ห้าร้อยก็ก็คุ้มนะกินได้หลายคน ใครอยากจะลองมาชิมก็มาได้นะครับที่เยาวราช
เอามาเอาอีกหม้อไปต้นต้นออกให้หม้อไป
พี่ครับ สั่งหูฉลามเพิ่มอีกหนึ่งหม้อ เอาชุดห้าร้อย
เอาห้าร้อยอีกหม้อหนึ่ง
อ่าได้
ขอขอถ้วยแบ่งอีกสามใบครับ
ท่าทางจะอร่อย ฮะเอาก้า กล้ากล้ากล้ามันเค็มลูก
มันเปรี้ยว เดี๋ยวจะโดนตี
เอ่อ คนนี้ก็จะอร่อย แล้วแล้ว หูฉลามถ้วยแรกก็หมดลงไปแล้วนะครับ
ยังมีอีกถ้วยหนึ่ง
ตอนนี้ นะฮะ
อันนี้จริงๆเขาให้ใส่ไปเลย
ไม่ต้องไม่เอา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเขาถ่ายรูปกัน
หม้อสองมาแล้วนะครับหม้อสองกำลังเดือดปุดๆเลย
ไม่เอา
เอาถ่ายกันเข้าไป
อ่านี่นี่ให้เห็นเนื้อกล้าอย่าเพิ่งตักกล้าอย่าเพิ่งตักกล้าเอาช้อนออกไปก่อนลูกไม่ต้องเทไม่ต้องเท
<laughs> มีช่างภาพเยอะ
เอาให้หนู
ครับผมและแล้วก็ หมดไปแล้วนะครับสองถ้วยนี่นะครับผมนะให้ดู เนี่ยถ้วยแรกถ้วยที่สองนะหมดกันแล้วนะครับมากันกี่คนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดชีวิตนะฮะกับหูฉลามสองหม้อเรียบร้อยแล้วร้านนี้โอเคเลยฮะใช้ได้เลยอร่อยมากๆก็นี่นะครับผมอยู่ตรงสี่แยกของกรุงไทยนี่แหละครับผมห้างทองโซเซ็งเฮง นะฮะตรงนี้เลยโอเคร้านจะอยู่ตรงนี้นะครับผมผัดกันแบบไม่หยุดเลยนะฮะ นี่ผัดอีกแล้วผมนั่งสังเกตดูหลายกระทะมากวันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แล้วแหละเพราะกระเพาะไม่เหลือที่ว่างแล้ว
ถ้ากระเพาะยังเหลือก็อย่ากิน
อ่าแล้วเราปิดท้ายกันด้วยบัวลอยนะฮะแต่บัวลอยก็อร่อย อร่อยมากเลยเห็นเขาบอกอร่อยมากๆโอเคแล้วครับผมเรียบร้อยแล้วจ่ายตังค์ไปเรียบร้อยหนึ่งพันบาทสองหม้อหม้อละห้าร้อย หม้อละห้าร้อยนะครับตอนนี้เราก็ ขออนุญาต กลับ อ่ากลับแล้ว ต้องเดินขึ้นเดินเดินไปทางนู้น นะเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เรา เราขออนุญาตไปขึ้นรถแล้วนะฮะ gustgargoodchannel วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมก็ มาเดินเยาวราชครั้งนี้ก็ได้กินแล้วก็ จุใจเลยฮะเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวมาใหม่ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ